Honda e-Clutch มีคู่แข่งแล้ว Yamaha เปิดตัว Y-AMT ระบบคลัตช์ไฟฟ้าจากค่ายส้อมเสียง พ่วงระบบ automatic เต็มรูปแบบ หลังจากที่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา Honda ได้ทำการเปิดตัวระบบคลัตช์ไฟฟ้าหรือ e-clutch ที่ช่วยให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์สามารถขับขี่รถของตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องกำก้านคลัตช์อีกต่อไป และดูเหมือนว่าตอนนี้คู่แข่งร่วมชาติอย่าง Yamaha จะเริ่มออกอาวุธใหม่ของตัวเองบ้างแล้ว นั่นคือระบบ Y-AMT ที่จะมีความเหนือชั้น และสามารถช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก Yamaha Y-AMT หรือ Yamaha Automate Manual Transmission คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่จะทำการเปลี่ยนเกียร์ของรถได้แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ถ้าระบบ e-clutch ของค่ายปีกนกนั้นเป็นแค่การกำคลัตช์แทนผู้ขับขี่ ระบบ Y-AMT ที่ว่านี้ก็จะทำหน้าที่ทั้งกำคลัตช์และเปลี่ยนเกียร์ให้เราแบบครบจบในที่เดียว ซึ่งทางค่ายส้อมเสียงก็เตรียมนำระบบที่ว่านี้ไปติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นที่จะเปิดตัวในอนาคต ทางด้านการทำงานพื้นฐานของระบบ Y-AMT คือการติดตั้งชุดอุปกรณ์ควบคุมด้วยไฟฟ้า สอง อย่างไปบนเครื่องยนต์ที่พวกเขามีอยู่แล้ว อย่างแรกคือระบบควบคุมคลัตช์ด้วยไฟฟ้า ที่จะทำหน้าที่กำและปล่อยคลัตช์แทนผู้ขับขี่ อย่างถัดมาคือระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ ที่จะทำหน้าที่ทั้งเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงแทนเรา ซึ่งการติดตั้งระบบที่ว่านี้ก็จะทำให้รถของเราไม่จำเป็นต้องมีก้านคลัตช์ที่มือซ้าย หรือคันเกียร์ที่เท้าซ้ายอีกต่อไป ส่วนการเปลี่ยนเกียร์ทั้งหมดก็จะสามารถทำได้โดยการกดปุ่มที่มีเครื่องหมายบวกและลบที่อยู่บนประกับแฮนด์ด้านซ้าย เพื่อทำการเพิ่มและลดเกียร์ตามที่เราต้องการ แต่ด้วยความที่ระบบนี้สามารถทำหน้าที่ทั้งการตัดต่อกำลังและเปลี่ยนเกียร์ได้เอง แปลว่าเราสามารถเปลี่ยนไปใช้โหมด automatic เต็มรูปแบบได้ ผ่านการกดสวิตช์ที่อยู่บนประกับแฮนด์ด้านขวา นอกจากนี้ที่ประกับแฮนด์ด้านขวาก็ยังมีปุ่มเลือกโหมดการเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเข้ามา ว่าจะเลือกเปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มนวลด้วยโหมด D หรือจะลากรอบสูงและเปลี่ยนเกียร์อย่างดุดันด้วยโหมด D plus ซึ่งระบบทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็จะทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้าเพื่อความลื่นไหลของระบบ ระบบ Y-AMT นั้นทางค่ายส้อมเสียงให้ข้อมูลว่าจะมีน้ำหนักเพียงแค่ สองจุดแปด กิโลกรัม ซึ่งถึงแม้ว่าจะหนักกว่าระบบของคู่แข่งอยู่บ้าง แต่ระบบที่ว่านี้ก็จะครอบคลุมการใช้งานที่มากกว่าเช่นเดียวกัน ส่วนรถรุ่นไหนจะได้ใช้งาน Y-AMT กันเป็นรุ่นแรกนั้น เราก็คงต้องติดตามกันต่อไป แต่มีความเป็นไปได้สูงว่ารถในคลาสกลางอย่างตระกูล ซี พี ทู และ ซี พี ทรี จะเป็นรถกลุ่มแรกที่ทำการติดตั้งระบบที่ว่านี้มาให้ เพื่อเอามาต่อสู้กับคู่แข่งอย่าง Honda ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ และ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย